บัดนี้ พระเวสเจ้า เห็นนาดนางมาทิ้ง วิสัญญีสลบตาย โตตา ตรงหน้าหมดปัญญาเงาวังปานดวงใจสิหลุดขาด ธาตุและขันธ์สิแตกมังวางทิมว่าพร้อมกันนี่พอเอิง ข้าลาจะหับเดินยังขันจมใส่ปะเผาตาก อาจสู่สงนงพักกวาดลิ้นหำเบา ว่ามาทิ้งเอ้ยมาสร้างเป็นแต่นอเจ้า กะเมียเพียงควางพี่ลาเอ้ยอยู่น้ำกันเด่นดี ตายจากชายจังสิบ่มีหมองปองไข่ ตายก็ตายอยู่ป่าไม้ดงใหญ่บ่เห็นหุ่นดอกนางเอ้ยลูกสองคนกะนีไก่เฮ็ดจังได้ฮือลา ภาวนาพี่สิสั่งต้องอับปลางโดยเนลูกนี่ทุกมุมแจปุริจังเจ้าว่าตายแล้วเกิดมั่ง แสนพันปีเด้อแม่ป้าได้พันพบประสบเพนยังบ่มีเหลือเด่นสิทอดองค์กันไทยพาเดินไปพนมเสือ เฟื่อดอยต่อยตำเจ้าบ่จมเพราะคำนำติดตามบ่อนตอนเครื่องงอนลดบ่เคย ปากจมว่าน้องเอ้ยให้เจ้าตื่นมื่นตาโลกสองลาที่ท่านไปก็เพื่อผลภายซอยต่อแต่นั้นพระก็ไปดูน้องคำเชียงยังอุ่นอุ่นหนักอุ่นเหือดังลาดังบ่ตาย สาธุดึง จังว่าสา ธุเด้อ โอ้ยสาธุเด้อ โอ้ยพระจึงบายเอาน้ำในขันเทมาอมโพนปลุกลุกขึ้นในนางนองได้เต้าขึ้น อันมาเทขึ้นมาแล้วสติดีนอกคือเก่าโยมเอ้ยพระเวทเจ้าสิทำควันมนมูสิโซควันนางมาทิ้งฟ้าให้หายโศกเศร้า ขันโนเจ้าโมกายม มีอย่างนอของใส่ขันมากเบ่งทั้งคู่ผู้เสียยิ้มแซวให้เสียหาได้ขันแต่ใส่ หรือสิจ้างพระเวทเย็บให้เห็นคู่หนึ่งจากเดียนแม่ใหญ่เอ้ยเตียนว่าผัวข้าเคียงแม่นผู้ใดสิสีให้ กำใบเงินไม่ทองไปเสียมาสู่จิตเบิ่งดู พวกเจ้าใครเท่าเอฟความพัง กาบทั้งข้าวและน้ำเลี้ยงแขกที่มาโฮมจากเกร้อยจังสิสมมันคาขวยาโตมันสิสมคนบ่สิทำเพียงเด็กน้อยไผสิเฮ็ดลาบก้อยกันยำเดีย ว่าโมโค ณบัดนี้ทุกคนมาในงานบริการเรียบร้อยเสร็จแล้วสิสู่ควานพ่อเมื่อจบกบตวนปั๊มกะเราปนมมือถือตำรามาดูตั้งนะโมสามจบกะกบดินดาทวนพอสมควรก็เลยได้มหาชัยสิทธิเดชเสกสั่งจบคาราตังพัมเทานสิ้นสุขควาน วานสินเสมมือเนมเป็นมือสารวันดิงวันเด่นเทงอวมูลตันโช ก ตกอันนี้แม่นตกไม่จันขันอันนี้แม่นขันไม่แก้วปุณตกแต่งแล้วพอพามโยบัง เน ปลาหามดาวดาโมทุกสิ่งสินผาสร้างไม่มากมีนำมาขันมาแก้ว ผู้นาตกแต่งแล้วปัจจุบันสัพพะสารเบทุกสิ่งสร้างมามิงหัวคู่ วย ผ้าสุขวัญเล่นเส้นได้ทำเป็นไฟผูกมัดสีไฟเส้นนี้ได้มาจากอากาศพระอินทาติลา ลาวลำปานทานลงมามาสู่ควันนั่งหน่อยนาดเดียนละดาดด้วยเงินทองมีทางเข้าของไหลหลากบ่อืดบ่อยากมีนานามีปูป่าปิงเจทุกตวนเทียงอันนั้นต่างทางทหารและอำมาตย์ทางนักปราชญ์และเมทิ้ง เสียงได้เด่นได้จัดแจงตกแต่งหมดทุกอันหมดควันคาเชิญควันนางนาดลาปลายาเจ้าให้เต้ามัง ว่ามาเยอะ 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 ควันนางไปลงคงไปฟังนกกระโดกควางในเยินจ้องป่าไผ่ควันนางลงป่าไม่หาลูกบตรานันนา ก็ให้มาเราเก่งเมมาเทวันนี้ควันเจ้านี้ไก่คางอยู่กลางไผ่ในป่าขึ้นมาจามือนี้มาเข้าสู่เคียง ควันจะหลงเกือเก่งน้ำมูฝูงผีฝูงจันข้างลิงผีเสือ อย่าได้เหลือล้อข้างกลางไฟขึ้นขอบผิดหรือชอบเจ้าโรอย่าดูดันฟ้าฟืนควันเจ้าไปยืนให้ไปยืนเวินอยู่กลางป่าขึ้นมาจามือนี้มาเข้าสู่กายว่ามายื นอ มาหอดเราเจ้าจะได้กว่ายานจางสิ่งอย่าได้กว่าฟงลิงอันโยลงดอนไม้ มาหอดหวยเจ้ากายความมามาหอดนายเจ้ากายขวาความความบริบ่งามเจ้าจะได้พอผ่านสุขสำราญเถิดน้องมาทีลาจงเจริญ เอออันนี้มันก็หมดเสียเสียงมาที่กันปันตลอดดอกยมมือขอดคาถามีเก้าสิบพระคาถาตวน ตวนตวนตวน สิยอมู ว่าไว้รู้ นอ